Mazda CX-5 2.2 XDL เกียร์ออโต้ ปี 2016 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถ SUV สภาพสวยมาก ๆ ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ Central Lock Airbag พวงมาลัย multifunction Push Start แอร์ดิจิตอล กล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD สภาพดีมาก ๆ ฟรีดาวน์ส่ง 8,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็สะดวกคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ น่าใช้สุด ๆ เลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างมาก ๆ เลยค่ะ เบาะหลังก็สามารถพับได้ขนของได้เยอะเลยค่ะ สภาพดีค่ะ ประหยัดสุด ๆ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 cc ค่ะ เครื่องแรงขับดีขับมันมาก ๆ เลยนะคะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ